Next Gen XLT ออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ค่ะ นี่คือไฟดีไซน์แบบใหม่ของเจ้ารุ่น XLT นะคะ จะเป็นรูปทรงตัว C นะคะ และพร้อมไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟข้างหน้านะคะ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ครบนะคะ เพิ่มความส่องสว่างนะคะ ด้านหน้าของ XLT นะคะ จะเป็นหน้าหน้าแบบดีไซน์ใหม่นะคะ ดูใหญ่บึกบึนหมดทุกมิติเลยนะคะ ถือว่าสวยงามมากๆค่ะ กระจังหน้าลูกค้าจะสังเกตเห็นได้ว่าออกช่องลมเนี่ย ออกแบบช่องลมมาค่ะ มาให้สวยกว่าเดิม และระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมด้วย ด้านข้างของเจ้าตัวรถคันนี้นะคะ ล้ออลลอยค่ะ จะเป็นล้ออลลอยขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เป็นดิสเบรกสี่ล้อค่ะ แก้มข้างนะคะ ตัวเพจบอกรุ่นนะคะ ก็เป็นทรงดีไซน์แบบใหม่เช่นเดียวกัน ในรุ่นของตัว XLT เนี่ย เราจะชูในเรื่องของความกระจังด้านหน้าและด้านข้างอะค่ะ จะเป็นแบบโครเมียม หูกระจกด้านข้างนะคะ ออกแบบดีไซน์แบบใหม่ค่ะ ทำให้ลูกค้าใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น มองเห็นด้านข้างได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวอยู่หูกระจกด้านข้างค่ะ ด้านข้างประตูนะคะ ตัวเปิดประตูเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยพร้อมระบบกุญแจคีย์เลสนะคะ ลูกค้าสามารถปลดล็อกรถหรือล็อกรถผ่านเพียงแค่ปลายนิ้วของคุณลูกค้าได้เลยนะคะ บันไดนะคะ ทุกอย่างจะเป็นของที่ติดตั้งมาจากโรงงานของแท้เลยนะคะ คุณภาพทนทานนะคะ เกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลยค่ะ ในส่วนของความจุน้ำมันนะคะ ก็จะอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรนะคะ เติมดีเซลได้ทุกประเภทเลยค่ะ ไปจนถึง บี ยี่สิบ ได้เลย ลูกค้าเปิดปิดใช้ง่ายค่ะ แค่เพียงกดแค่ปลายนิ้วเองนะคะ ค่ะ ในตรงส่วนของที่เหยียบด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นถือว่าเป็นแบบมาใหม่ล่าสุดเลยของในรุ่นของ Next Gen ทุกรุ่นนะคะ จะมีที่เหยียบด้านข้างมาให้กับลูกค้าค่ะ ไฟท้ายนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นทรงรูปแบบใหม่สวยงามค่ะ ตรงด้านหลังนะคะ ตรงโลโก้ Ford ตรงนี้นะคะ ยังมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยค่ะ ฝาท้ายนะคะ เปิดปิดง่ายนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในรุ่นโฉมนี้นะคะ จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาไว้อยู่ที่ท้ายกระบะให้แล้ว จากเดิมที่จะอยู่บนกระบะนะคะ จะอยู่ตรงข้างบนนะคะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนที่มาเป็นหลังกระบะให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีติดตั้งเซ็นเซอร์มาให้นะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ครบทั้งหมดสี่จุด เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ภายในสำหรับในรุ่นโฉมตัวนี้นะคะ ภายในจะเป็นเบาะนะคะ เบาะผ้านะคะ แอร์แบ็กจะมีทั้งหมด หก ลูกนะคะ ระบบความปลอดภัยครบค่ะ เอ บี เอส อี บี ดี นะคะ รวมไปจนถึงระบบ เสถียรภาพในการทรงตัวนะคะ เรามีมาให้ลูกค้าครบเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถควบคุมได้ผ่านทางพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ หน้าจอ display นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอล แปด นิ้วนะคะ และหน้าจอหลักนะคะ ก็เป็นหน้าจอแบบ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ใช้งานได้ง่ายมากสะดวกสบาย และที่สำคัญคือเรามีการรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ แบบไร้สาย เชื่อมต่อแบบไร้สายให้ด้วย และที่ชาร์จแบตแบบไร้สายให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถือว่ารุ่นนี้สวยงามและคุ้มค่ามากๆค่ะ ค่ะ สำหรับที่ข้างประตูนะคะ ข้างประตูนะคะ จะเป็นที่เปิดประตูแบบใหม่เลยนะคะ เหมาะแก่การใช้งานในระยะยาวมากๆ และทำให้ ประตูเนี่ยมันเปิดใช้งานได้เบาขึ้น สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจจะออกรถ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ติดต่อกันกับที่เซวันอันได้เลยค่ะ